แต่ว่าไปเผือกเรื่องชาวบ้านบ่อยๆเสี่ยงเป็นซึมเศร้านะคะ หรือว่าคนนั้นที่เขานินทาเราเขาเป็นซึมเศร้าใดๆก็ตามทุกคนบนโลกล้วนโดนนินทาค่ะ จริงๆจากใจแบบ no โลกสวยเลยนะ เวลาที่คนอื่นนินทาเราอะคิดเหรอว่าเราไม่รู้เราก็รู้ถามว่าเรานินทากลับไหมก็นินบ้างตามเวลาตามโอกาสนึกออกปะประเด็นคือถ้าเป็นส่วนตัวของมุกนะ มุกรู้สึกว่าถ้านินไปแล้วอะนินครั้งเดียวให้มันจบจบเลย แค่เหมือนแบบระบายอารมณ์ระบายความรู้สึกแค่นั้นพอจบ แล้วอีกอย่างพอจบไปแล้ว ส่วนตัวนะ ส่วนตัวมุกเองนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนอื่นนะ คือมุกอะก็จะจบที่ตรงนั้นเลย เพราะว่าพอเรานินไปแล้วอะเราไม่ได้ประโยชน์อะไรจากมันนึกออกปะเราได้อะไรนี่แล้วเราได้ตังค์ไหมเอ๊ะนินแล้วเราแบบชีวิตดีขึ้นไหมนินแล้วเราแบบเราเอาเงินมันมาได้ไหมหรือเราอิจฉามันสวยกว่า เราอิจฉาว่ามันแบบรวยกว่าเลยเราก็เอาไปไม่ได้นึกออกปะเลยเหมือนแบบเพื่ออะไร ทุกอย่างก็คือจบไหม แต่คือถ้าคนตรงนั้นน่ะฝั่งตรงข้ามเขาไม่จบก็คือมันเป็นความทุกข์ภายในของเขา แต่เรามันจบตั้งแต่แมตช์แรกที่เรานินกลับแล้วไง คือเรานินกลับสมมตินะเป็นมุกนะ คือมุกนินกลับเหมือนกัน ไม่ยอมหรอก คือชีวิตมันมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะค่ะทุกคน มาแบกรับความนู่นนี่นั่นอะไรรกสมองจริงเชื่อปะ คือนินมาเรานินกลับแมตช์หนึ่งพอจบแล้วเรา move เลยชีวิตไปทำอย่างอื่นพอจบรู้เรื่องแยก คนทำตามนี้รับรองชีวิต work จริง หรือใครเคยเจอประสบการณ์แย่ๆยังไงลองคอมเมนต์บอกนะคะ เดี๋ยวมุกพอจะช่วย consult ได้ถ้าไหน consult ได้นะเพื่อนมาค่ะบอกว่าไม่ต้องไปนินเรื่องอีนั่นแล้ว เราไปทำชีวิตเราให้มันแบบ perfect พอจบ เอาจริงๆยิ่งเรา perfect ใช่ปะมันยิ่งตาย มันยิ่งตายเลยจริงๆเข้ามาดูคลิปมุกเป็นคลิปแรกนะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้มุกด้วยนะคะ จะได้มาเจอกันบ่อยๆค่ะ